เจ็ดโมงเช้าของวันนี้มาดูวิธีการ เพาะเลี้ยงคีโตกันนะครับ นี่ด้านหลังก็ ล้างบ่อแล้วก็เตรียมท่อไว้เรียบร้อยแล้วครับกำลังเติมน้ำนะครับ รอชมกันต่อไปครับ คีโตของเรา มาถึงแล้ว นี่นะครับ มีการเติมเดี๋ยวเราเอาไปใส่ในบ่อเลยนะครับ โอเคครับก่อนที่เราจะปล่อยคีโตลงบ่อนะครับเราก็ต้องมาเตรียมอาหารให้น้องๆก่อนซึ่งอาหารของคีโตเนี่ยก็คือจะเป็นปุ๋ยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปุ๋ยสูตรหนึ่งแล้วก็สูตรสอง ก็ สูตรนี้ผมก็บอกไม่ได้นะครับเป็นความลับองค์กรเราจะใส่ ก็คือตันละสองร้อยสมมุติว่าใส่ น้ำหนึ่งตันใช่ไหมครับเราก็ใส่สูตรนี้ ไปสองร้อยสูตรนี้อีกสองร้อย ก็ได้ปุ๋ยมาแล้ว เดี๋ยวเราไปใส่ในบ่อเลย ปุ๋ยนี้ก็จะเป็นอาหารให้แก่คีโตของเรานะครับ นี่นี่คือบ่อที่ใส่ไปแล้วจะเห็นว่าน้ำเนี่ย จะเริ่มมีสีออกเหลืองๆนะครับส่วนนี้ก็คือคีโตที่เราจะปล่อยนะครับ ส่วนในบ่อนี้ น้ำใส่จริงเลยเราใส่ไปเลยครับ นะครับหลังจากที่ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเราก็มาปล่อยน้องคีโตกันเลย โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ใส่คีโตลงไปแล้วนะครับจะเป็น สีขุ่นๆนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นน้ำใสๆนี่ก็คือคีโตที่เราใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ เราจะ ใส่ปุ๋ยหรือใส่อาหารให้น้องทุกครั้งที่เรามีการเพิ่มน้ำนะครับนี่พอเราเพิ่มน้ำนะครับสมมติว่าเราเพิ่มหนึ่งตันเราก็เพิ่มปุ๋ยสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเนี่ยอย่างละสองร้อย แล้วหลังจากนั้นเราก็รอมันบูมซึ่งระยะเวลาในการบูมเนี่ย ก็ไม่แน่นอนตายตัวนะอาจจะหนึ่งถึงสองวันหรือหนึ่งวันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าแสงจะถึงหรือไม่ด้วยนะครับมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่จะทำให้คีโตของเราเนี่ยบูมหรือไม่บูมนะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตพรุ่งนี้ให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ หมดภารกิจแล้วนะครับสำหรับการ เพาะเลี้ยงคีโตไปเจอกันครับ
One day later.
โอเคครับสวัสดีครับอัปเดตบ่อคีโตที่เรา ได้ทำการใส่หัวเชื้อแล้วก็ใส่ อาหารไปให้น้องๆนะครับตอนนี้ก็รู้สึกว่า น้องคีโตของเราเนี่ยก็ได้เริ่มบูมแล้วเราก็ได้ทำการใส่น้ำนะครับใส่น้ำเพิ่มนะครับซึ่งน้ำที่เราใส่วันนี้ก็